เออ เอา มาแล้วครับแผ่นร่องครับพี่น้องครับ นี่ ไก่สีแล้วแล้ว งานสะพานครับคืบหน้าคืบหน้าแล้วนะ เชื่อมต่อกันหมดแล้วพี่น้องเหลือวางแผ่น แล้วก็เทปูนซับนะครับ ข้ามไปถนนเทพรักษ์ครับ มุ่งหน้าสายไหมนะครับสุขาภิบาลห้า นั่นเอง อันนี้หยุดพักเที่ยงพี่น้อง เอ๊ะป๋าจะทำไงเนี่ยมีรถมายกไหม เครนอยู่ไหน มาไม่มีเครนเลยเนี่ยคันนี้ เออ เป็นวันแรงงานนะพี่น้องครับถ้าใครทำวันนี้น่าจะได้ค่าแรงหลายแล้ว เออ แดด แอมแซมนะครับ ยามเที่ยงเนี่ย หลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนตีสาม โอ้ทรายนิรนามนี่พักเที่ยงเนี่ย หรือว่าอย่างไร อ่าพี่น้องนี่คือคืบหน้าไปเยอะเลย พี่น้องดูไปเรื่อยๆ ใช้เหล็กดีนะพี่น้องนะ ป๊าดเหล็ก เท่ากับ นิ้วโป้เลยพี่น้องเนี่ย เย่ ต้องขับเครนนะครับขนาด พอสมควรนะ มายกใส่เพราะว่าพี่ลากมาอย่างเดียวไม่ใช่ เอ่อเอาเอาแบบรถเครนในตัวนะไม่มีนะพี่น้องครับ หรือว่าถอดหางไว้นี่แล้วก็กลับบ้านเลยหรือยังไงอ่ะพี่น้อง สะพานตรงนี้เป็นชัดเคิร์ฟนะครับพี่น้องครับก็โค้งโค้งนะโค้งสวยงาม นี่ครับ พิธีกล้องบ่าวมัดพาเพลินก็ไม่ได้โค้งตามนะ นี่ ซุม ตรงเลยพี่น้องที่เครน ตัวใหญ่นะครับ มีสองสองเครนนะพี่น้องเครนหนึ่ง มุมมามนะครับได้เก็บไว้นะนี่ตรงนี้ ข้างล่างใครเจ้าเวลเวลทำอะไรงับงับ อยู่ข้างล่าง พี่ พี่ครับ พี่ จะยกลงยังไงอ่ะ รถรถยกไม่มาเหรอ ยังไม่มา เขาหยุดหรือเปล่าหยุดวันแรงงานไหม เหรอเดี๋ยวก็มาใช่ไหม เอา เออ พี่น้อง เราจะได้สะพานที่สวยงามพี่น้องได้ใช้กันเป็นถนน หลบเลี่ยงนะครับรถติด ทางช่วงระหว่าง ตึกเจเล้งนะครับ ขาเข้า มาจาก วิภาวดีรังสิตครับ ตรง เอ่อช่วง วิภาวดีเจ็ดสิบสองนะ เลี้ยววุบเข้ามาเลยถ้าไม่วุบก็ไม่ใช่นะ นี่ครับรองรับอนาคต คือปัญหาสะพานเนี่ยที่สร้างๆไปที่บอกว่าเจอส่วนใหญ่จะมาแก้ไขตรงนี้พี่น้องทำไมต้องแก้กันบ่อย ไม่ว่าข้ามแยกเกษตรตัดใหม่นะครับ มันก็จะมีรอยแตกรอยบุบแบบว่าซ้ำๆซากๆพี่น้อง มาดูสะพานรุ่นใหม่ๆนะครับว่าจะทำอย่างไรตรงนี้ นี่ครับ ถือว่างานคืบหน้าพี่น้อง ใกล้เข้ามาแล้ว บ่าวมัดก็จะ ผ่านมาก็มาถ่ายทำให้ดูไปเรื่อยๆนะพี่น้องครับ